วิชิตชัยวิชิตชัยกูเห็นมึงหลายเม้นต์แล้วมึงอยากให้กูอ่านใช่ไหมกูจะอ่อนก็ไม่ต้องดูดิกูบังคับมึงดูเหรอผมไม่รู้ว่าคุณด่าอะไรผมบ้างนะเดี๋ยวผมไปเช็คย้อนหลังผมอยากเล่นกับคุณอะถ้าคุณไม่เล่นกับผมผมจะจ้างทนายฟ้องคุณผมจะจ้างทนายฟ้องคุณ
เจอกูแน่
ไม่รับกูฟ้องมึงนะมึงจะรับไหม สวัสดีครับมาเล่นเกมด้วยกันหน่อยครับคุณวิชิตชัย
ได้ครับได้ครับ
มันขัดใจกันครับพี่ครับ
มันขัดใจกันนะ
พี่เข้าใจวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวนไหม
อ่าอารมณ์แปรปรวนนะเพราะวันนี้ผมไม่ได้เล่นกับคุณผมเสียเวลาฟรีนะผมจะฟ้องค่าเสียหายกูนั่งรอมึงด้วยอ่ะเมียกูเอาเมียกูมากูไม่รู้ชวนใครกูเอาเมียกูมาด้วยก็ได้อีกกี่คนอีกกี่คนขาดหนึ่งใช่ไหม
ครับขาดหนึ่งคนครับ
สี่สี่ไปเลยไม่ต้องหาตัวที่ห้ามาให้เปื่อยตุ้ม มามาเมื่อกี้แท็กไอ้เขียวๆชื่อไอ้ไอ้สิทธิชัยอะไรมาดิมันอยู่ไหนชื่อเฟซมันอะอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อวิทิชัยโอ้ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเราไม่ลืมนาย ไม่รับกูฟ้องมึงนะมึงจะรับไหม เออสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับมาเล่นเกมด้วยกันหน่อยครับคุณวิทิชัย
ได้ครับได้ครับเป็นครับเดี๋ยวกำลังเข้าเกมครับจัดเลยครับ
ส่งเลขให้นะ อะไรนะครับรับประกันอะไรนะ
กำลังเข้าเกมครับ
ฮะขอที
ก็ไปที่เกมเหมือนกันนะครับ
เพื่อนเราเป็นเพื่อนกันได้ผมไม่ได้อะไรแบบว่า ฮัลโหลครับเข้าเกมมายังครับ
พี่ครับ แป๊บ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 เดี๋ยวครับกำลังเปลี่ยนตัวสับกันอยู่ครับ
เปลี่ยนโทรศัพท์กันอยู่คืออะไรคนอื่นเล่นให้หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ให้ใครเล่นให้เล่นเองเลยครับนี่นั่งนั่งกันหลายคนนี่เล่นกันเองเลย
ผมถามนิดนึง
มันมันแพ้ไม่ได้อยู่แต่ลูกพี่
ผมเล่น
มันมันมันขัดใจกันครับพี่ครับ
มันขัดใจกันนะ
พี่เข้าใจวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวนไหม
อ่าอารมณ์แปรปรวนนะมีกี่คนตรงนั้นมีกี่คนเดี๋ยวผมให้เล่นหมดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบสิบสองสิบสองคนพี่ครับ
สิบสองคน
สองคนเลยครับ
แล้วผมจะเชื่อได้ไงว่าคุณเล่นเนี่ยคุณก็ไม่ส่งตัวแทนอย่างนี้มาหรอคือช่วงเนี้ยกูจิตตกเซ็งแม่งก็มากพอแล้วให้กูโดนแบบโดนพวกมึงตบแบบคนเก่งตบเพื่อเป็นเกียรติหน่อย
จัดมาดิ
ทุกคนไม่ต้องหวังว่าผมจะชนะนะตอนนี้แค่ลงแรงกูยังไม่ชนะเลยกูอยากจะแบบว่าโดนแบบเอาแก๊งมึงก็ได้มึงน่าจะนั่งดูด้วยกันอ่ะอีกกี่คนอีกกี่คน
สี่คนมีกี่คน
มีสี่คนอ้าวไหนบอกมีสิบสองคนไง
สิบสองคนครับที่นั่งอยู่ครับ
อะไรนะผมไม่ได้ยินพูดใกล้ๆหน่อย
มีกี่คนนี่
ขาดหนึ่งใช่ไหม
ครับขาดหนึ่งคนครับ
สี่สี่ไปเลยไม่ต้องหาตัวที่ห้ามาให้เปื่อยตุ้มอ่ะเราเล่นสี่เลนแบบไม่ต้องมี roam เอ้ยหรือมี roam มันต้องมีของ roam ไหมไม่แน่ใจใครจะออกก็ออกไปขอ carry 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 เดี๋ยวนะอ่ะ off off เอ้ยหูมาเปลี่ยนตอนนี้เร็วเร็วเร็วมีตัวอยู่ไหนเออซูเปอร์แมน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 ก็ได้เอ้ยไม่ต้องแล้วเออเฮ้ยอย่าเปลี่ยนนะ เสือกมาอะไรก็ไม่รู้
คุย
เธอมาทำให้ฉันหั
คือไม่ต้องคิดว่าจะเกรียนผมแล้วแบบมาทำอย่างนี้นะเว้ย คือมันแล้วแต่กูจะหยิบใครมาทำหรือเปล่ากูแบบ เห็นแบบคอมเมนต์ด่าแบบด่าเหมือนเก่งเหมือนโหดมากแบบเอากูให้สุดทีบังบังคลิปไปหน่อยเดี๋ยวคลิปมันดึงมาก่อนไฮยาเตะมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวมันดึงคลิปผม combo มันน่ากลัวอยู่นะทำเป็นเล่นไปอย่าประมาทนะผมว่าตัวมันเหมือนติงตองนะแต่ เป็น combo เลยนะ เมียกูเล่นอะไรเนี่ยยูเอเสียววะมันอยู่ตรงนี้มั้ยเนี่ยอย่าประมาทนะทุกคนผมขอ
สวัสดีครับ
นี่มันดึงป่วนกูเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมาแล้วเชิงมาตอนนี้นั่งยิ้มขำกิ๊กๆแล้ว ดึงบัฟมันมาระวังนะโดนดึงนะกลางอ่ะทรงมันโง่มาเอามังกรที่รัก ลากมาอยู่แต่กลางเหรอดันเลนไปเลย ใครโดนอีกไอ้ออยนี่มึงก็ขยันโดนกันจริง ทิ้งป้อมเลยเหรอคนเก่งกูเนี่ยระวังถอยเลยถอยเลยกูอยู่ได้เดี๋ยวไอ้นี่มันมาเออ กูหนีได้ดูตัวเองด้วยตัวผมหนีได้ครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวเกมเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเครื่องกูกำลังร้อน มึงเห็นที่กูเล่นมันง่ายนักใช่ไหม แสดงให้กูเห็นทีไอ้เหี้ย นะกูเล่นขัดใจพวกมึงเหรอถ้ามึงไม่เป็นแท้งนะกูจะขยี้มึง
เนี้ยขยี้อยู่ให้แหลก
ทำเมียกูไอ้อ้วนฮะ สัตว์นั่นเมียกูไอ้เหี้ยกูได้คนเดียวอยากโดนชี้แนะ ให้โบสามก็ได้นะโบเดียวมันไม่แบบไม่สมศักดิ์ศรีนี่ผมยังไม่ได้ลงมือนะนี่เมียผมทำไว้นะ
ไม่มีวันลืมเลือน ไม่มีวันให้อภัย
มีใครอยู่ข้างในเมื่อกี้ นี่กูจะไม่ได้ฆ่าจริงเหรอปล่อยมันไว้สามทางมาเดี๋ยวกูให้โบสามไปหามาอีกคนนะ แพ้กูจะฟ้องให้จริงๆนะเร็วๆในแก๊งมึงสิบสองคนน่ะไปเอามาอีกคนนึง กูเล่นเก่งกันเล่นเทลเล่นนาตาย่ากูยังชอบ รอกูด้วยโหดกันนักใช่ไหมพวกมึงอ่ะ จะได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเอซิสจะงดงามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เหลือเชื่อจริงๆ
ป้อมแม่งจังหวะโคตรดีอ่ะ แม่งจังหวะขัดมูหลาดไอ้สัตว์ อ้าวกูไม่น่าตายเพราะไอ้พวกเฮี้ยนี่เลยว่ะกูไม่นับแล้วกันป้อมแม่งลงจังหวะอะไรรู้ป่ะจังหวะสับเสร็จพอดีอ่ะเป็นจังหวะที่มันเป็นจุดอ่อนของมูหลาด เอามังกรนะมังกรเร็วๆเอามามีตัวแรงๆเยอะแยะ เอาไอ้เฮี้ยนี่ก่อน
เลสา
Holy Dragon
แก๊กดึงโดนสักครั้งไหมเอ้ยได้หลายคิวได้สองคิวอยู่ ไอออยตายอยู่แก๊กอะ อ้ามันดึงกูจริง ไม่ กูไม่ได้เล่นมูลานเลยเหี้ย
โอ้ยบักหัวควายเอ้ย
มึงทั้งเกมกูยังไม่ได้ฆ่าเลยกูมูลานมาทำไมวะ อ่ะ ผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยมันต้องมีอีกเกมเว้ยกูที่เท่าไหร่อ่ะสิบจุดสองอ่ะกูไม่ใช่ที่โหลที่สองแต่เป็นที่สองแบบเฮียอ่ามันบอกขออีกเกมพอดีได้มึงจัดมันเลยถ้ามึงครบห้ามึงมาเลยนะ ไปคนละเลนเลยสามสี่ไปเลย เอาตัวเดินไวเคลียร์ไวต้องช่วยเคลียร์ไวนะ ผมป่าเองไม่เดี๋ยวเคลียร์ wave นี้แล้วขึ้นมาบนหน่อยนะเดี๋ยวจะไปฟาร์มแดงเคลียร์กลางเสร็จแล้วขึ้นมาบนหน่อย เคลียร์บนเคลียร์บนเรียกมันกลับด่วนๆเรียกมันเรียกมันเน้นเรียกมันกลับ เห็นมันเดินออกมาเคลียร์บนเลย
มาหรอกเลือดเหลือน้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยกูพลาดวะ กูพลาดกูพลาดกูพลาด เขาเรียกว่าคอมโบผัวเมียไอ้สัตว์ มาหลอดหน่อยมาหลอด หนีทำเหี้ยอะไรคนเก่งอย่าหนีดิ เก่งกันไหมเหรอ ดูกูแล้วอึดอัดมากใช่ไหม วัยรุ่นเลือดมันร้อนวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวนกูอย่างชอบหน้าอย่างแก่บอกวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวนไอ้เหี้ย
กูละแก่แล้วไอ้สัตว์
เมียกูไอ้สัตว์ คุยอะไรมาดิสองหนึ่งไอ้สัตว์คุยอะไร เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เก่งกันนักนี่เออ รอมึง เจ๋งนี่มึงอ่ะอืมเจ๋งนี่มึงอ่ะ อืม เห็นกูแล้วขัดใจผมดูแล้วผมขัดใจแบบผมมันวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวนขัดใจไอ้สัตว์มันเล่นเองมันไม่ได้ง่ายกูไม่ได้เล่นแรงกระโปงเหมือนพวกมึงไอ้เหี้ยแรงยังหัวควยอยู่กล้าวิจารณ์กูเย็ดแม่ กูโดนป้อมใหญ่ นึกว่าจะมีอะไร มีแต่ขี้ฟันนะไอ้พวกปากดีเอาจริงๆนะ พวกมึงนี่แม่งคิดแต่ว่าตัวเองเก่ง ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งโคตรกระจอกเลยกูพูดจริง เคยรู้ตัวเองไหมว่ากระจอก นึกว่าจะมีชงมีเชิงมีอะไรไม่มีเหี้ยอะไร นี่กูให้เมียแบบ กูให้เมียกูเป็นคนมาด้วยนะ เนี่ยถ้าบอกว่าตัวเองเป็นคนเล่นน่ะ ปากดีคนนี้ใช่ไหม คือลำพังคุณเองนะ คุณวิจารณ์เนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของอดีตเนี่ย ปัญญาขึ้นคอนคุณยังไม่มีเลย มันเป็นอะไรอ่ะ หรือมันต้องโดนสักใบ แบบว่ามันต้องโดนแบบหมายสักใบ มันจะได้หายเสี้ยน ผมพูดจริงนะ ถ้าคุณด่ากล้าด่าผมอะอย่างน้อยคุณคุณคอน คอนยังน่าสมเพชเลย นี่คุณคอนยังไม่เคยอะคุณด่าผมแบบ คุณแม่งคือผู้เล่นชั้นแบบ ขอโทษนะ ใครไม่เคยขึ้นคอนแต่เล่นไม่เก่งไม่มีเวลาผมนับเป็นอีกพวกนะ แต่ถ้าใครแบบคิดว่าตัวเองเก่งแล้วไปด่าคนอื่นไปด่าสตรีมเมอร์ ผมมองว่าคุณขยะ คุณลบเกมเหอะ เอาจริงพูดจริง ถ้าไม่เคยขึ้นคอนอะแล้วยังด่าคนอื่นอะมึงลบเกมเหอะ ทั้งแก๊งมึงอะเนี่ย ขึ้นคอนนะไม่เคยแพลตินัมมึงรวมแก๊งมาด่ากูเนี่ย เอ้ยเฮียนี่ยังคอนคอนแต่ตอนนี้ก็ Diamond เนี่ยสภาพแบบสูงสุดแบบ Diamond เล่นไปแล้วสองร้อยสามสิบห้าเกมไม่รู้ว่าดีไก่หรือเปล่าน่าจะดีไก่คนเรามาถึงมันไม่แต่เดี๋ยวนี้มันมี bot ให้ตบเยอะ win rate อาจจะดี